สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์บ่มเพาะของวิทยาลัยเทคนิคคูเมือง ที่มีชื่อว่า MC Cutting Design ของพวกเรานะคะ พวกเรามาจากแผนกวิชาช่างกลโรงงาน ธุรกิจของพวกเราหลักๆ แล้ว จะเกี่ยวกับการผลิตสินค้าที่มาจากเครื่องจักร CNC โดยกระบวนการของพวกเราจะมีการวางแผนในการจัดการ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อกับผู้ที่สนใจสินค้าหรือมาใช้บริการ การวางแผนและกำหนดการทำงานในแต่ละส่วน การออกแบบงาน การผลิตงาน และการตลาดหรือการค้าขายนั่นเอง โดยเราใช้เวลาว่างจากการเรียนมาหารายได้ขณะเรียน โดยได้รับคำปรึกษาต่างๆ จากคณะครูในแผนก สินค้าของเรามีทั้งงาน CNC Milling งาน CNC Laser และผลิตภัณฑ์ตกแต่ง ส่วนงานที่เราทำกันประจำนั่นก็คือ ป้ายชื่อนักศึกษา ป้ายชื่อตั้งโต๊ะ ป้ายร้าน พวงกุญแจ ที่วางโทรศัพท์ และอื่นๆ อีกมากมาย พวกเราขอขอบคุณผู้บริหารและคณะครู วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง ที่ให้การสนับสนุนศูนย์บ่มเพาะของพวกเรา พวกเรา MC Cutting Design ขอขอบคุณค่ะ